สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Six Nine Ten
เล่นเล่น
เย่
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เล่นเกมซ้ายหรือขวา
ไปกันเลย ข้างซ้าย ใช่ไหมเย้ มะนาว
โอ้โหเย่นึกว่าได้ขนมปัง
โอ้ย ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
อืมหวานเจี๊ยบ
อืม
ไหนอะ ขอดูสิหน้าตาโอ้โดนแพ้หน่อย
หวานเจี๊ยบ
มามะนาวอีก
อืม
เอามามะนาวอ่ะ หวานเจี๊ยบหวาน
อืมหวานเจี๊ยบ
ทราบยัง
ยัง
ขนมปังใช่ปะ
อันไหน
ทาง
ขวา
เฮ้ยดูปังได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขนมปัง
หาตาไหน ทางไหน เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เวอร์
ต้อง อันเดิมหันซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ยเย้ขนม
พร้อมใส่จังเลย
มองอันนี้ไว้ แล้วจะรู้ว่ามันอยู่ฝั่งไหน มันมันสะท้อนเห็นข้างหลัง เริ่มเลย ดูดีๆ
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายนี่ไงซ้ายเนี่ย
อุ้ยอะ
ซ้ายนี่ซ้ายฝั่งนี้ จิ้ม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 
ดูสิหน้าตาคนแรกก็
จิ้ม จิ้มจิ้ม
โอ้เปรี้ยวปีนหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อะไรตาใครเนี่ย
นาย
อ้าวโดนแน่นายอะรอบเนี้ย
โอเคอยากโดนพอดีเลย
ใช่เหรอ
เปรี้ยวปากเลย
แดง
ฝั่งไหน เฮ้ย
เฮ้ย
ขนม เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด แชร์
กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ